ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณนิพนธ์ค่ะในเรื่องราวของทางด้านตลาดเองตอนนี้ช่วงท้ายสัปดาห์นะคะทิศทางกลยุทธ์จะเป็นอย่างไรคะ
ก็เราดูเราดูเซตก่อนนะฮะ
ค่ะค่ะ
week ที่แล้วนะครับ week นี้นะครับก็ทำหลุดนะฮะทั้ง low ทั้ง high นะครับอ่า week นี้นะครับทำทั้ง low ทั้ง high ต่ำกว่า week ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลุดแนวรับของ weekly chart คือหนึ่งหนึ่งแปดหกนะครับ
ค่ะ
ก็สัปดาห์หน้าก็ต้องลงต่อนะฮะ
เพราะอะไรคะเพราะจาก
ก็มันเป็นแรงขายของ week นะฮะ
อ๋อ weekly ใช่ไหมคะอ่าสัญญาณ weekly ค่ะ
ใช่ฮะมันก็บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยยังเป็นปรับฐานต่อเราใช้คำว่าปรับฐานต่อแล้วกันนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ายังมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองจุดเก้าสอง เนี่ยนะครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองจุดเก้าสองนะคะแนวรับของเซ็ต
ใช่ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็คือถ้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองจุดเก้าสอง เนี่ยนะครับแล้วขึ้นไปสูงกว่า หนึ่งหนึ่งเก้าหกจุดสามเจ็ด นะครับการปรับฐานน่าจะถึงจะจบนะฮะแต่ถ้าเห็นต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง เนี่ยก็จะลงต่ออีกนะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นตัวตัดสินก็อยู่ที่
อืม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นตัวเลขของ
ก็
Set Index นะครับ
ค่ะ
ส่วนเมื่อเช้าก็ถ้าดูในระยะสั้นๆนะครับเป็น Daily Chart เมื่อเช้าก็ rebound ขึ้นมานะฮะ rebound ขึ้นมาแล้วก็ ยืนอยู่ไม่ได้เลยนะครับคือไม่มีแรงรับเลย
ค่ะ อืม
นะครับก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราดูลักษณะของของเราเนี่ยก็คือเราเจอปัจจัยจากต่างประเทศนะครับแล้วก็เราก็มันเหมือนเราเจอพายุอะนะฮะ
ค่ะ
เจอพายุมันก็ต้องหลบพายุก่อน
ค่ะ
พอพายุเขาสงบเนี่ยนะฮะเราก็ถึงจะขึ้นใหม่อะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
นี่ในตลาดเราเนี่ยมันก็จะแบ่งหุ้นออกเป็นเป็นสามสองพวกนะ
ค่ะ
พวกหนึ่งนะก็คือพวกที่เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ก็คือสื่อสารธนาคารนะครับ
ค่ะ
สื่อสารธนาคารแล้วก็คอนโดนะฮะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อตลาดเป็นแบบนี้นะฮะผมกำลังพูดถึงสภาพตลาดที่ควรจะเป็นเมื่อตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็ยืนยืนอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ลงไปนะฮะไปถึงว่าเหมือนกับหลบอ่ะหลบพายุอ่ะ
ค่ะ
นะครับตัวไหนที่มีนักเก็งกำไรเข้ามามากอย่างสื่อสารอย่างดีแท็ใช่ไหมฮะนักนักเก็งกำไรเข้ามาก็จะลงมากนะฮะแต่วอลุ่มจะไม่มีนะฮะก็เหมือนกับเข้าไปหลบพายุก่อนก็จะซึมลงนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนหุ้นที่มันเป็นแนวโน้มลงนะฮะก็จะเป็นเป็นลงมานานแล้วก็คือกลุ่มกลุ่มพลังงานเนี่ย
พลังงานค่ะ
นะครับยกเว้นกลุ่มน้ำมันดีกว่ายกเว้นยกเว้นบ้านปูนะฮะ
ค่ะ
บ้านปูนี่วันนี้ก็ลงมาอีกนะฮะกลุ่มพลังงานนี่ก็คือลงมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็มีส่วนที่จะลงข้างล่างได้อีกน้อยปตทก็สามหนึ่งศูนย์นะครับ
ค่ะหลุด ค่ะ ค่ะ
สผก็หนึ่งห้าหนึ่งจุดห้าที่ห้าสิบตังค์เนี่ยนะฮะท็อปก็ห้าสิบเจ็ดนะฮะ จี ซี ห้าห้าเนี่ยคือข้างล่างกันเหลือไม่เยอะแล้วที่จะลงปูนใหญ่ก็สาม
ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่งนะฮะก็ก็เหลือนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ เด็กเก้าบาท
เอ่อเหลือคือลงได้อีกไม่เยอะนะฮะแต่กลุ่มที่เพิ่งลงใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับก็คือเราจะเห็นว่าค้าปลีกตัวเนี้ยอ่า
อืม ค่ะ
modern trade นะ
ค่ะ
มาหมดเลยนะฮะทั้ง ซี พี ออล แมคโครนะฮะ
ค่ะ
บิ๊กซีนะดีดีไม่มีโลตัสนะมีก็คงเอาด้วย
<laughs>
นะครับ
บิ๊กซีโลตัสแมคโครนะคะ
ใช่ผมก็เคยได้ยินเขาบอกว่ายุโรปมีปัญหาไม่เป็นไรหรอกบ้านเราเนี่ยคนต้องซื้อต้องใช้นะฮะ
โรบินสัน ค่ะค่ะ
แล้วลงมาทำไมอ่ะ
อืม
ที่ลงเนี่ยในความหมายของผมรู้คือมันหลุด neckline อ่ะเหมือน ซี พี เอฟ
ค่ะค่ะ
หลุดทุกตัวนะฮะ ซี พี โอ นี่ก็คือสามสิบสามบาทเนี่ยเป็น neckline เพราะฉะนั้นถ้าเห็นสามสองเจ็ดห้าเนี่ยก็คือหลุด
ค่ะ
neckline
อ๋อ
นะฮะจะหลุด neckline แล้ว แล้วก็บอกว่าถ้าไม่หลุดก็อย่าลงมาอันนี้
ค่ะ
ซี พี โอ ลงมาที่สามสิบสามเมื่อวานลงไปครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว rebound ครั้งนี้ลงมาอีกเนี่ยครั้งนี้จะหลุด นะครับนี่พูดภาษาเทคนิคนะฮะ ถ้าเห็นสามห้ามันจะหลุดเหมือน ซี พี เอฟ เลยนะฮะ นะครับพูดปั๊บหลุดเลยไหม
<laughs>
<laughs> คือนี่เราเรากำลังพูดทางเทคนิคเราไม่ใช่ไปเชียร์ให้หุ้นลงนะฮะเรากำลังบอกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ไปคิดตอนตอน ซี พี เอฟ มันหลุด neckline ตรงสามสิบห้านะฮะแล้วมันลงมาที่เท่าไหร่นะฮะ
อืม ลง
คือมันเป็นธรรมชาติของหุ้นนะ
ลงไปที่เท่าไหร่ถ้าหลุดจาก สามสิบห้า ค่ะ
เอ่อ ซี พี โอ หลุดสามสิบสามเนี่ยมันก็จะลงไปประมาณสักผมราคาเป้าหมายแรกก็สามสิบนะฮะ
โอ้โห
มันจะลงทีละสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อเหรอคะ
อย่าอย่าลืมว่าขึ้นมาจากห้าหกบาทนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็บอกว่าลงมาน้อยนะฮะผมว่าถ้าไปคิดว่ามันขึ้นมาจากห้าบาทมันก็ขึ้นมาเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือน ซี พี เอฟ นะคนก็บอกอุ้ยลงลงมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ผมก็บอกว่ามันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะผมขึ้นมาจากสามบาท
อ๋อ จากสามบาทเนาะอืม อืม
อันนี้เราเราดูกลุ่มโรงพยาบาลที่ถามเมื่อวานก็เริ่มออกอาการเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เริ่มเริ่มเริ่ม crossing จากฝรั่งมาให้คนไทยขายอะ
ค่ะ
เราเราพยายามสื่อความหมายให้ตรงๆนะฮะคนจะได้ไม่ไม่
อืม
naive อะ naive เป็นภาษากรีกฮะแปลว่าแปลว่าอ่อนโลกอะ
ค่ะ
คือบางคนคิดว่านะครับ
อืม
ฝรั่งเนี่ยนะฮะ ซื้อมันไม่มีทางขายหรอกถ้ามันขายเมื่อไหร่เราก็จะรู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขายนามคนไทยนั่นแหละ
อืม
เขา crossing ไม่ให้คนไทยขายผมสรุปว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องในในเราเราเรากำลังพูดในฐานะที่เราเป็น เราเป็นอ่าเราเป็นอะไรครับเราเป็นอยู่กับรายย่อยครับ
ค่ะ
เราก็บอกให้รายย่อยรู้ว่าคุณอย่าไป อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะอย่าไปซื่อมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนฟิวเจอร์ดีกว่าตลาดหุ้นมันก็จะต้องถ้าถ้าพายุมันยังแรงอยู่นะฮะพายุลูกยุโรปนะฮะสมมติมันยังแรงอยู่นะครับ
อ่าเชิญค่ะ ค่ะ
แล้วไม่รู้มีลูกอเมริกาต่อหรือเปล่านะฮะ
อืม ลูกลูกอเมริกานี่มีสักตอนไหนดีนะคะ
คือผมเนี่ยในในทางความในในความคิดผมนะฮะตอนนี้คนเนี่ยเขาเก่งอะ
ค่ะ ค่ะ
คิว อี นะ
อ่าใช่ค่ะ
แต่ผมแม่ผมมาจากแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะผมว่าไม่มีทฤษฎีนะ
ค่ะ ค่ะ
ทฤษฎีในการบริหารประเทศชาติให้ให้เสียหายด้วยการฉีด คิว อี เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เออ
เสริมสภาพคล่อง
ไม่จำเป็นจะไปฉีดทำไมเพราะอเมริกาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาทางเศรษฐกิจอะไร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการเจริญเติบโตของเขามันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันดีอยู่แล้วเขาจะฉีดเงินเข้าไปเพื่อให้เพื่อให้มันเกิดอะไรฟองสบู่ทำไม
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือถ้ามันมีกิจกรรมทางธุรกิจเนี่ยนะฮะกิจกรรมทางธุรกิจทางทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับการผลิตแล้วเนี่ยคุณจะเอาเงินไปใส่ให้คนเข้าไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์เขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจนะประเทศใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ทำมาทำไปแล้วเนี่ยการใช้นโยบายอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบเอฟเฟกต์ในเชิงกว้างมากนะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่าอเมริกาเขาจะต้องมี คิว อี ทำไมนะฮะหรือว่าจะมีผมก็ไม่ทราบนะครับอาจจะเป็นทฤษฎีใหม่ก็ได้นะ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ตอนนี้อเมริกาอยู่แบบสบายๆไม่ต้องไปหาเรื่องใคร
ค่ะ
ส่งดอลลาร์ออกไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวดอลลาร์หมดก็ขออนุมัติสภา ขอเพิ่มเพดานหนี้ส่งดอลลาร์ออกไปอีกนะฮะ จะไปฉีดทำไมนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมเข้าใจว่าแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าในในขณะที่คนอเมริกาเนี่ยไม่ถึงว่าเวลาเขาบริหารเศรษฐกิจไม่ใช่เศรษฐกิจของอเมริกาคือหมายถึงโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การขยับตัวของอเมริกาเนี่ยมีผลกระทบกับระบบการเงินทั้งโลกนะฮะ ก็ก็ไม่ทราบว่าจะไปทำลายระบบเศรษฐกิจของโลกทำไมนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นอันนี้ก็มีการเกรงกันว่าจะมี คิว อี นะครับ ผมอาจจะความรู้น้อยนะครับอาจจะมีจริงก็ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมมีความรู้แค่นี้ความรู้ที่ผมมีอยู่มันไม่ควรมีนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะ คิว อี มันเป็นกระตุ้นนะฮะ
ค่ะ
ผมรู้ว่าไอ้ไอ้คำว่ากระตุ้นเนี่ยหมายถึงว่า จี ดี พี มันต้องติดลบอ่ะ
อ๋อ
มันถึงจะกระตุ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าผ่อนคลายเนี่ยนะอเมริกาก็ไม่รู้จะผ่อนคลายยังไง
ค่ะ
เพราะดอกเบี้ยก็ลงมาหมดแล้วนะฮะ
ดอกเบี้ยก็ต่ำแล้วใช่ไหมคะ?
ก็เหลืออีกอันเดียวก็ zero coupon เหมือนญี่ปุ่น
อา
ลงดอกเบี้ยไปเป็นศูนย์เลย
อา ใช่ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นผ่อนคลายนะฮะ
ถ้า ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นลักษณะนั้นอาจจะเป็นแรงกระแทกกับเศรษฐกิจได้ใช่ไหมคะ คือเงิน
คือ คือบางทีอะไรที่มันใหญ่มาก
ค่ะ
เวลาเราจะเปลี่ยนดำเนินนโยบายทางการเงินหรือการคลังบางอย่างเนี่ยนะครับมันต้องดูผลกระทบที่มันเป็นลูกโซ่ตามมานะครับที่สำคัญก็คือว่าการดำเนินการนโยบายอะไรที่
ค่ะๆ
ที่ไปกระตุ้นให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ นะครับเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะในสภาพของ เศรษฐกิจสมัยนี้ที่เรียกว่าทุนนิยมเสรีนิยมเนี่ยซึ่งเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่กับคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอยู่กับคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนจนเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าคุณไปกระตุ้นเนี่ยบริหารเศรษฐกิจด้วยไปกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นในประเทศคุณเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยจะมีปัญหาเหมือนเราไปดูในตะวันออกกลางนะฮะเป็นประเทศที่มีรายได้จากขายน้ำมันแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีเงินเฟ้อนะฮะที่เกิดขึ้นจากราคาอาหารนะครับเราจะเห็นว่ารัฐบาลในตั้งแต่อียิปต์ไล่มาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อยู่ไม่ได้นะฮะจะอยู่ที่อเมริกาเนี่ยผมถามว่าขณะนี้เศรษฐกิจเขาถามว่ามีปัญหาเลยเหรอ
ค่ะ
ผมไม่เห็นที่จะมีปัญหาเลยเลยตัวเลขเขาออกมานะครับมันก็ไม่ใช่ทำไม่ไม่ได้ทำให้ จี ดี พี เขาเขาเรียกถดถอยอะนะฮะ
ค่ะ
ติดลบอะนะฮะ เขาจะไปกระตุ้นทำไมอะผมไม่เข้าใจสถาบันการเงินเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ
อืม ค่ะๆอานั่นคือ
เขาจะไปทำทำไมนะฮะอันนี้เป็นทัศนะของผมนะครับ
ค่ะ ๆ เป็น เป็นแนวคิดของคุณนิพนธ์ค่ะ
เป็นแนวคิดของผมว่าเขาไม่ควรหาเรื่องทำให้ทำให้รัฐบาลเขาอยู่ไม่ได้เพราะมีเงินเฟ้อ
ค่ะ
นะครับผมคิดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ถ้า ถ้าเป็นแนวคิดอย่างงั้นในเรื่องการปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับแนวคิดนี้ ก็คือกลยุทธ์แบบไหนคะ?
ก็ ในเมื่อเมื่อเมื่อพอวันสมมติวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ
ประกาศมาก็เฟดไม่ได้พูดว่าอะไร ตลาดหุ้นมันก็เหมือนกับผิดหวังจากที่ไปคาดการณ์กัน มันก็จะลงต่อนะฮะ
ค่ะ
ก็หาเหตุและหาเหตุที่จะขายต่อนะฮะ
อืม
จากจากเหตุที่อ้างมานะครับก็คือสเปนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์ก็อ้างอิตาลีต่อส่วนที่บอกว่า
ค่ะ
ธนาคารยูโรจะต้องมาช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ยาเหรอ
อืม
นะครับ
ค่ะ อืม
คือพูดมันพูดได้แต่คุณถามให้คุณคุณจะให้ประเทศในยูโรเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันมี จี ดี พี อ่ะมันทำยังไง
ค่ะ
นะครับผมผมคิดแบบแนวแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ว่าคุณจะทำให้เขาเนี่ยคุณเอาเงินไปใส่แล้วเขามีงานทำเหรอเขามีการผลิตรถยนต์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รถยนต์เฟียสมาแข่งกับเอเชียโตโยต้าไหมฮะ
ไม่มีทาง
ก็ใช่ไงฮะแล้วคุณจะให้คนในยุโรปเขาทำอะไรนอกจากมีอย่างเดียวก็คือ
ท่องเที่ยว
ต้องให้เขาออกจากยูโร
ค่ะ
แล้วลดค่าเงินแล้วก็ท่องเที่ยวแบบที่คุณว่าใช่แล้วก็ทรัพย์สินบางอย่างที่มันราคาแพงเนี่ยมันก็ขายราคาเดิมที่ผมเคยพูดนะฮะ
อืม
แต่เขาได้เงินเท่าเดิมไหมฮะ
ค่ะ
คนในสเปนก็ได้เงินเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องออกจากยูโรไปเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นการสะสมปัญหาค้างอยู่แบบนี้ถามว่าทำได้ไหมก็ได้นะฮะแต่มันก็จะกวนเราอยู่แบบนี้นะฮะถ้าออกไปพังไหมผมว่าเศรษฐกิจนะมันจะในระบบการเงินของโลกมันก็จะมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเริ่มจะเริ่มดีกลับเข้ามานะฮะในในที่สุดนะครับเราเรากลับไปย้อนดูที่ปัญหาที่เกิดกับอาร์เจนตินาเมื่อปีปีอ่าสามนะฮะ
ค่ะ
บราซิลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พวกเนี้ยแล้วสุดท้ายทำไมกลับมาเป็นบราซิลกลับมาเป็นบริกที่แข็งแกร่ง
อาอาค่ะ
อาร์เจนตินาก็กลับมาได้นะฮะแต่เขาต้องสูญเสียธนาคารทั้งหมดของเขาอะให้กับอเมริกาไป
ค่ะ รัฐวิสาหกิจด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ให้กับอเมริกาไปมันก็ต้องแลกครับเพราะว่าคุณอยากสบายอ่ะคุณก็ต้องเอาของคุณไปแลก
ขายหมด เอาทรัพย์สินไปขาย
เอาเออเอาทรัพย์สินไปแลกมันมีอย่างเดียวที่ก็คือคำว่า default ของของหนี้เนี่ยคือเราไปกู้หนี้แล้วไม่ชำระหนี้เขาเนี่ยเขาเรียก default เขาเขาต้องยึดทรัพย์สินไปขายคราวนี้มันเป็นประเทศนะมันต้องยึดประเทศไปขายมันยึดยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันเหมือนกับมันมันทำไม่ได้อ่ะ
อืม
นะครับมันก็ต้องมีกระบวนการลักษณะ
แปรรูป
ลักษณะแบบนี้คือเออแปรรูปอะไรให้คนอื่นเขาเป็นหุ้นไปเข้าตลาดหุ้นให้ต่างชาติถือหุ้นได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเราก็เคยทำที่ธนาคารเราล้ม
อืม ตอนปีสี่ศูนย์
จนวันหนึ่งเนี่ยเราก็ทนธนาคารเราล้มไม่ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็บอกว่าจะให้คนไทยเนี่ยเข้าไปเป็นเจ้าของธนาคารของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
เราก็หาใครสักคนที่ที่แบบมันไม่ไม่ขี้โกงอ่ะ
ค่ะ
มันโกงทั้งห้าหกไฟแนนซ์เนี่ยนะฮะหาใครสักคนที่ไม่ขี้โกงมาเป็นเจ้าของธนาคารเราไหมหาไม่ได้ก็ต้องให้ต่างชาติมาถูกไหมฮะ
ถ้างั้นป ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าต่างชาติจะโกงไหมเพราะขนาดเนี้ยถ้าเรากลับไปดูนะฮะต่างชาติธนาคารใหญ่ๆนะฮะในต่างชาติที่เป็นเดิมเป็นธนาคารฮ่องกงแล้วไปจดทะเบียนในอังกฤษนะตอนนี้ก็มีข่าวว่ารับฟอกเงินจากอเมริกาใต้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เออเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะๆค่ะ
นะครับมันมันเป็นอะไรที่แบบ
ๆ เกิดขึ้นได้ในยุคนี้
มันเป็น ใช่ใช่ใช่นะฮะเพราะนั้น
อืม
ผมกำลังบอกว่าทุกคนต้องรักษาระบบสองอย่างคือระบบเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ จี ดี พี อันที่สองคือระบบธนาคารเนี่ยต้องรักษาไว้
ๆ ค่ะ
ในยุโรปเนี่ยปัญหาว่าจะรักษาระบบธนาคารไว้ยังไง
อืม
ไม่ให้เกิดโดมิโนผมผมยกผมให้ข้อเท็จจริงนิดก็คือว่าธนาคารหนึ่งที่มันล้มอ่ะในธนาคารน่ะมันจะมีทั้งหนี้ดีและหนี้เสียอยู่ด้วยกันนะครับแต่พอธนาคารปิดปั๊บเนี่ยเงินมันจะถูกล็อกหมดเลยนะฮะคือกลับรับเข้าได้จ่ายออกมาไม่ได้หนี้ที่ดีอยู่ในธนาคารนั้นมันก็จะมันก็จะ
ค่ะ
ลูกหนี้ที่เขาเป็นหนี้ดีเขาก็จะพลอยเสียไปด้วยว่าขาดสภาพคล่องถูกไหมครับเขาเองก็ไปค้าขายกับลูกลูกหนี้ของธนาคารอื่นเขาจ่ายเช็คไปแล้วเขาก็ไม่สามารถมีเงินไปผ่านเช็คนะฮะมันก็จะเป็นลูกโซ่ที่เรียกว่าโดมิโน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยในยุโรปเนี่ยสถานการณ์สำคัญขนาดนี้ต้องทำตรงนี้อย่าให้เกิดระบบการหยุดชะงักในระบบของธนาคาร
สร้างความมั่นใจใช่ไหมคะ
มันสร้างความมั่นใจเนี่ยนะครับคือจริงๆมันล้มแล้วผมสรุปง่ายๆนะ
ค่ะค่ะ ขาดสภาพคล่องขาดอะไรไปหมดแล้ว
จริงๆอ่ะมันล้มแล้วแหละคือธนาคารมันจะล้มอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งขาดสภาพคล่องอันที่สองคือ
ค่ะ ค่ะ
asset นะทรัพย์สินมันไม่มีคุณ
ค่ะ
มันมันอ่าเขาเรียกมันเสื่อมก็คือว่ามันจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามันก็คือเรื่องฐานะกับกับเรื่องของสภาพคล่องนะฮะไอ้สภาพคล่องเนี่ยมันก็ฉีดเข้าไปมันพิมพ์เงินเข้าไปมันไม่มีปัญหาหรอกแต่แก้ไขปัญหานี้ให้จ่ายดอกเบี้ยได้ยังไง
ค่ะ
ก็แก้แก้ง่ายก็คือดอกเบี้ยให้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ค่ะ
พอดอกเบี้ยเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไง
อืม
มันก็ไม่ไม่มี เอ็น พี แอล ไง เอาแบบนั้นไหม
อืม อืม
แก้ดิแก้ก็เหมือนศรีธนญชัยอะฮะ
ค่ะ สมมุติถ้าทาง
กับปั้นทุดิน
สถานการณ์ของทางด้านยุโรปเหมือนกับ
มันแก้ไม่ได้ให้มันใหญ่อะผมพูดตรง
เหมือนเหมือนประเทศไทยเมื่อตอนปี สี่สิบ
ๆของเราเนี่ยมันถ้าเทียบกับเขาที่ของเราปีสี่สิบเนี่ยของเรามันเล็กมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบของเขาเนี่ยเราประมาณจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของที่ยุโรปเป็นอะ
ค่ะ ค่ะ
เราเล็กมากแต่ยุโรปมันใหญ่มากนะ
ฉะนั้นความเสียหายถ้าหากจบคือ bottom อะเลวร้ายสุด
มันล้มทั้งระบบอะทั้งโลกอะ
ก็คือ คือทั้งโลกก็อาจเจอปัญหาเหล่านี้
ใช่มันล้มว่าถึงว่าทำไมเขาจะต้องเข้ามาไงแต่ถ้ามันมีมันมีแม่แบบสมมติว่ากรีกไปทำแบบที่เราบอกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มทำเนี่ยมันจะขลุกขลักเฉพาะอันแรกเพราะทุกคนตกใจถูกไหมฮะ
อืม
แต่หุ้นตลาดหุ้นจะลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แต่พอพออ่าอ่าโปรตุเกสจะไปทำอ่าอิตาลีจะสเปนจะไปทำมันก็มีมีแบบแล้วอ่ะมันก็จะไม่ไม่มีปัญหาเลยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะเงินในโลกเนี่ยมันมีเยอะนะฮะเพียงแต่ว่าเขาเข้าไปถือครองทรัพย์สินที่ราคาถูกไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องว่ากันไปนะส่วนฟิวเจอร์ดูนิดนึงนะครับ
อืมค่ะอ่ะ ฟิวเจอร์ค่ะเชิญค่ะ
ก็หลุด low เดิมของเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
เรายังเป็นเด้ง short นะครับ
อืม
อ่า เมื่อเช้าเปิดมาก็แปดศูนย์ห้าก็เขาเรียกส้มหล่น
ค่ะ
<laughs> ส้มหล่นให้เราอะนะฮะคือถ้าเราเล่นฟิวเจอร์เราไม่ตกใจแล้วเราเชื่อแนวโน้มนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แนวโน้มของของตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นแนวโน้มลงนะอย่างที่ผมพูดนะฮะแล้วก็เหมือนเจอพายุอ่ะมันก็มันต้องหลบนะฮะตอนนี้ไอ้ฟิวเจอร์ก็คือมันก็เล่นกันทุกวันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เล่นไม่รู้เล่นเล่นกันทำไมนะฮะ
ค่ะ
เล่นเอาตังค์ก็แบบม่อน
ค่ะพี่
เรียกตังค์นะฮะ
<laughs>
อันนี้แนวรับที่ที่ล่าสุดก็คือแปดร้อยเนี่ย
ค่ะ
แปดร้อยจุดเจ็ดเนี่ยวันก่อนก็หลุดไปทิ้งแล้วนะฮะ
แปดร้อยจุดเจ็ด
วันนี้ก็คือลงมาอีกนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เส้น downtrend line ที่มันกดอยู่นะฮะขณะนี้จะเป็น long เมื่อผ่านแปดศูนย์เก้านะฮะ
แปดศูนย์เก้า ลองค่ะ
แปดศูนย์เก้าจุดสองห้าจุดสาม นะครับถึงจะเป็น long
อ๋อค่ะ
นะครับแปดศูนย์เก้าจุดห้าเป็น long นี่ไม่ถึงว่า long ก็ยังไม่ได้ long จริงๆนะฮะ
ค่ะ
long ก็ long แบบขาสั่นๆนะฮะ
ค่ะ
ถ้า long และขาไม่สั่นเนี่ยก็ต้องไป แปดหนึ่งเจ็ดจุดสี่
แปดหนึ่ เจ็ดจุดสี่
เออฉะนั้นมันก็ยังเป็น short อยู่ตลอด
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ ก็กลายเป็นเด้ง short เด้ง short ใครทำตามเราก็เด้ง short
อืมอืม
นะฮะคือคือเชื่อเถอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่ามันจะลงไปถึงไหนวันจันทร์ถ้าถ้ามี
ค่ะ
คิว อี ก็รอดไปใช่ไหม
ค่ะ
มันจะวิ่งฮือขึ้นไปเลยนะฮะคราวนี้ถ้ามันไม่มีมันไม่มี
อืม
คิว อี ขึ้นมามันก็
ค่ะ
ก็ next station
ค่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดจุดหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ดจุดหนึ่ง
เอ่อ next station นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็จะลงไปทีละ station
ค่ะค่ะ
นะครับเหมือนเหมือนหุ้นตัวหนึ่งบ้านปูนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่คุยบ้านปูให้ฟังหน่อยสิคะ
บ้านปูเนี่ย station สุดท้ายเนี่ยคือสามสามเก้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วเมื่อวันเนี้ยไปเขี่ยสามเก้าหกม่อนรู้ไหมว่า station ต่อไปเท่าไหร่
สามเก้าเจ็ดสามเก้าหกใช่ไหมคะ
คือคือจริงๆ station ของเขาคือสามเก้าเจ็ดห้ามหลุดนะครับ
ค่ะ แล้วมันหลุดมาสามเก้าหกค่ะ
มันหลุดไปสามเก้าหกไง
เทคนิคเสีย
เทคนิคมันเสีย station ต่อไปเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันสามทุ่นท้วน
โอ้โห โอ้โห
นี่ทางเทคนิคนะฮะคือแนวรับมันจะไม่มีเลยนะฮะแต่ตรงเนี้ยถ้าเขาเขาจะไม่ให้หลุดเขาก็ต้องลากขึ้นไปเลย
โอ้โห พี่น้อง อย่า บ้านปูอ่ะอืม
นะครับ คือมันเป็นความรับผิดชอบของคนดูแลหุ้นนะนะฮะ
มีเพื่อนๆซื้อบ้านปูกันเยอะเลยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรเขาก่อนนะผมเคยจากเคยเจอสามร้อยแปดสิบก็ลงไปสามแปดบาทก็ซื้อกันเยอะ
ค่ะ พี่ พี่ พี่เล็กสระบุรีบอกว่าติดเจ็ดร้อยบาทอ่ะ
เฮ้ยเจ็ดร้อยบาทมันคือคืออย่างนี้มันเป็นบทเรียนว่าอย่าไปติดในหุ้นที่มันกำลังเป็นรุ่นรุ่นน้องตามบ้านปูมา
ค่ะ ค่ะ
ไกล วี แอล มานะฮะ
มีตัวไหน
คือคือต้องคัดลอดเป็นอะ
อืม คัดลอสเป็น
อาชีพลูกรุ่นน้องตามมาเนี่ย ซี พี เอฟ ซี พี โอ อะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ถ้าถ้าติดเจ็ดร้อยมันหล่นมาที่คุณนิพนธ์พูดถึงสามร้อยมันจะตัดใจยังไงล่ะ
เอ่อจริงๆแล้วนะฮะกลยุทธ์ตรงนั้นนะถ้าเราจะคิดว่าไอ้เงินของเราเนี่ยนะฮะและชีวิตเรามันก็ฝากไว้กับไอ้หุ้นที่ชื่อว่าบ้านปูนะ
ค่ะ
ไม่ถึงว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทมันนะ
<laughs> หนักเลยนะคะค่ะ
คือเราไปติดกับหุ้นชื่อชื่อหุ้นตัวหุ้นเนี่ย
ค่ะ
แบบเนี้ยเราก็จะเสียหายนะฮะแต่ถ้าเราบอกว่าไอ้เงินของเราเนี่ยมันสามารถไปคือจริงๆเราเข้ามาซื้อแล้วขายให้แพงขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราคงไม่มาซื้อหุ้นบ้านปูเจ็ดร้อยเพื่อที่เจ็ดร้อยนะครับคุณซื้อเจ็ดร้อยเพื่อจะเอาเงินปันผล
ค่ะ
เพราะขนาดนั้นนะบ้านปูเขาบอกเลยว่ากำไรของเขาเนี่ยมันเหลือไตรมาสละสอง สองพันล้านเอง
ค่ะค่ะ
มันลดลงมาเยอะแล้วนะครับคุณจะยังจะไปซื้อเอาเงินปันผลอีกเพราะกำไรก็ลดมาเขาก็จ่ายปันผลเนี่ยสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืมอืม อืม
ของกำไรมันก็จ่ายน้อยลงยิวมันก็ต่ำอยู่แล้วอะบริษัทเขาก็บอกอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
อันนี้พอเราไปซื้อเนี่ยเราทำยังไงมันก็ติดอะนะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวบ้านปู
มันก็ถือว่าติดยาวนะฮะผมว่า
สงสาร
คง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 มีปัญหาสำหรับคนที่เอาเงินทั้งหมดไปซื้อ
ค่ะ
แต่คนที่ไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปซื้อคือมีระเบียบวินัยว่าซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะ
อืม
ก็จะไม่เดือดร้อนนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ต้องไปเสียหรอกนะครับ
ค่ะ
จนกว่าธุรกิจเขาจะกลับมาแล้วก็เราก็ค่อยกลับไปซื้อทีเดียวเพราะเพราะว่าถ้าธุรกิจเขากลับมาแล้วเนี่ยเวลาบ้านปูขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นได้รุนแรงนะฮะ
ค่ะเพราะชาร์ตบ้านปูตอนนี้ถลาลงอย่างเดียวทิ่มเลยใช่ไหมคะ
มันก็ขึ้น เออแล้วมันบางที cycle ของถ่านหินเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูชาร์ตบ้านปูเลยนะตอนนี้เรากำลังขึ้นชาร์ตอยู่ค่ะ
อ่ะมันนานมากบางที cycle มันห้าปีหกปีถึงจะกลับมานะฮะ
ค่ะ cycle อีกห้าปีเหรอคะ
คุณไปดูกราฟของบ้านปูมันไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ
อันนี้กำลังกำลังดูค่ะพี่กำลังขึ้นแล้วค่ะ
คือใช่ ต้องไปดูกราฟกราฟของของบ้านปูที่เป็นกราฟ week หรือ monthly chart เนี่ยนะฮะจะเห็นว่าคลื่นแต่ละคลื่นของมันที่มันขึ้นเป็นลูกใหญ่ๆแล้วก็ลงกระทิงก็ใหญ่ๆนะฮะ แล้วถ้าไปดูกราฟของจีนเทียบแบบมันจะกราฟเดียวกันเลยแล้วคุณเห็นว่า เซี่ยงไฮ้ Composite นะนะฮะกราฟของเซี่ยงไฮ้
ค่ะ
Composite นะจะเป็นกราฟที่ลงมาที่ต่ำมากเลย
อืม
นะครับแล้วมันอาจจะลงแล้วยืนออกข้างไปนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะนานนะครับ
อ๋อ
บ้านปูนี่กราฟเดียวกับเซี่ยงไฮ้ Composite นะฮะ เป็นลงอยู่นะฮะ
เออเป็นลงอยู่ พี่กำลังเปิดเปิดกราฟให้ทางนักลงทุนได้ดูกันนะคะว่าสภาพของกราฟบ้านปูที่ทุกคนกังวลกันเหลือเกินนะคะสถานการณ์ที่จะหลุดไปถึงสามร้อยจุด
คือคือขึ้นแรกเนี่ยสามแปดศูนย์ลงมาแปดสิบแปดสิบขึ้นไปสามสามแปดศูนย์
เอ้ยโทษค่ะสามร้อยบาท ค่ะ
แล้วขึ้นไปห้าศูนย์ห้าศูนย์ลงมาร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ขึ้นมารอบนี้ก็แปดแปดศูนย์ แปดแปดหกนะฮะแล้วก็กำลังลงมาเลยซึ่งถ้าลาก trend line เนี่ย trend line มันรับอยู่ประมาณสองร้อยนะฮะ
ค่ะ เรื่องเทรนไหนก่อน อ๋อค่ะสองร้อยโอ้ยเป็นลม
ไม่ผมกำลังพูดถึงว่าแนวรับไม่ได้บอกว่ามันจะลงไปนะครับ
ค่ะค่ะ
คือคือผมว่าถ้ามันอยู่ใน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 เงื่อนไขที่บริษัทเนี่ย เขาจัดการได้เนี่ยนะฮะ เขาจะต้องทำบริษัทของเขาให้มันดีขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นปัจจัยที่นอกเหนือ จากที่ผู้บริหารบริษัทเขาจะทำเนี่ยมันถือครอบงำโดยภาพรวมนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบนี้ก็ต้องเข้าใจเขานะ
อืม
นะครับเขาก็ทำได้ดีที่สุดก็คือใครอยากขายเขาก็รับมานะฮะ ก็แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้ปล่อยแบบเห็นหุ้นบ้านปูลงมาเขาก็รับนะครับวันหนึ่งเป็นพันๆล้านนะครับ เขาก็รู้นะครับว่าข้อมูลบริษัทเขามันเป็นยังไงนะฮะ
อ๋อ
วันนั้นเขาก็ออกมาแถลงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะแถลง
เขาแถลงก็ยอมรับว่ามันเป็นแบบนี้แต่ผมก็ยอมรับเขานะ
ภาพ ค่ะ
ว่าว่าเขาเนี่ยก็คือออกมาบอกอ่ะเขาออกมาบอกตอนนี้มันดีแล้วไงฮะเขาออกมาบอกแล้วเขาบอกเขาจะทำยังไงแต่เราฟังดูทั้งหมดก็คือว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกไหมครับเพราะเพราะที่มันครอบงำคือราคาถ่านหิน ราคาถ่านหินนะเขาไม่ได้เป็นคนกำหนดนะครับ
อืม
คือตลาดเป็นคนกำหนดนะฮะคือธุรกิจจีนเนี่ยมันเป็นคนกำหนดนะฮะ ก็ก็ต้องเข้าใจบริษัทนะฮะเราอาจจะ เป็นไงครับมีอยู่ อ่ะหมื่นหุ้นขายไปห้าพันเอาเงินห้าพันไปเล่นหุ้นตัวอื่นก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะขายทั้งหมดเนี่ยมันคงดิ้นพลาดขาดใจตาย
อ๋อ
วิธีแก้นะครับแล้วไปเล่นตัวไหนก็เอาเงินมาถือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะเดี๋ยวอาจจะหนีเสือปะจระเข้
เออเออเออ
หนักเข้าไปใหญ่นะฮะ
อ๋อค่ะ
บางทีบางทีความเสียหายมากๆขนาดนี้นะครับอาจจะต้องรอเป็นปีนะฮะให้จิตสงบนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วค่อยมาคิดหาวิธีแก้ไขก็ยังทันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่กลัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อสักครู่ดิฉันกับคุณฮิรันดูดูกราฟอ่านคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ พี่นิพนธ์ก็เห็นหุ้นบ้านปูนี่ต่ำสุดเท่าไหร่นะคะ คุณฮิรันคะ ที่ที่ลงไปต่ำสุดของของในรอบสิบปีใช่ไหมคะพี่นิพนธ์คะ
อ่าฮะ
ที่สองร้อยเหรอคะหรือสามร้อย
ต่ำสุดก็ที่ลงไปพร้อมปตทก็ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ โอ้โห
ปตทหนึ่งสามเจ็ดนี่ผมไม่ได้ดูการผมจำเอานะฮะ
โอ้จำเอาพี่ยังจำแม่นเลย
แต่บ้านปูก็ร้อยสี่สิบแล้วก็ขึ้นมาแปดแปดศูนย์เนี่ย
ค่ะ ร้อยสี่สิบ
แต่เขาขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรื่องจีนเลยนะฮะจีนซื้อถ่านหินไม่อั้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พอตอนนี้จีนเริ่มอั้นเพราะว่าถ้าเราไปดูข้อมูลทาง
อืม
ธุรกิจเศรษฐกิจจะเห็นว่าที่จีนขณะนั้นตัวเลขการผลิตอุตสาหกรรมลดลงมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขส่งออกของเขาเนี่ยนะครับในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ลดลงมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วจีนบ้านปูเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
คือเขาส่ง ถ่านหินเนี่ยไปขายที่จีนทั้งหมด
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับ ส่วนเรื่องไอ้ภาษีภาษีอะไรผมว่าเป็นเรื่องปลีกย่อยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เรื่องเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องเรื่องของ
เทรนด์ของเศรษฐกิจธุรกิจอ่าเทรนด์ของอุตสาหกรรม
ราคาเนี่ยมันลงมาจากจากเขาเคยขายได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะหนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์แล้วมันเหลือเก้าสิบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นมันมันหนีไม่พ้นนะฮะที่แต่แต่ cost เท่าเดิมนะฮะ
อืม ค่ะ
cost เท่าเดิมนะครับรถที่เขาใช้ทุกทุกกับรถคันใหญ่ๆที่ใช้ถ่านหินนะมันมันใช้น้ำมันนะฮะ
ค่ะ นี่กลุ่มเดียวกับพวกที่ขายถ่านหินเหมือนบ้านปูก็ปรับตัวลดลงตามตัวแม่เขาหรือเปล่าคะ
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมเข้าใจว่ากลุ่มที่
เอ จีอี Earth ค่ะ
พวกนี้ก็คือว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเขาเขาเหมือนกับเป็นคนกลาง
ค่ะ
ในการซื้อถ่านหินมาขายในอุตสาหกรรมที่บ้านเรา
อ๋อ เฉพาะบ้านเรา
มันคนละอย่างพวกนี้ก็เป็นค้าปลีกถ่านหิน
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
นะครับแต่แต่บ้านปูเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของเหมืองถ่านหิน
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ขายถ่านหินด้วยแต่พวกที่ยังไม่มีเหมืองก็จะก็ยังหาเรื่องที่จะไปมีเหมืองอะ
อื ม ซื้อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ผมว่าทำอะไรตามความชำนาญของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันหนึ่งอะบ้านปูผมผมเคยเห็นคนที่เขาติดบ้านปูสามแปดศูนย์น่ะ
สงสารคุณถือบ้านปูอ่ะอืม
หลายปีนะครับแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายเขาขายแปดร้อยแปดสิบนะ
อ๋อ
ความคิดผลตอบแทนยาวๆก็คุ้มนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเงินทั้งหมดเราไปอยู่ที่บ้านปูเราควรจะแคะมันออกมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาไปไว้ตัวอื่นบ้างแล้วต่ออีกหน่อยก็จำไว้ว่าซื้อหุ้นตัวไหนอย่าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนในพอร์ตเรา
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับพอพอมันมีปัญหาเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปถอยซื้อหุ้นนะฮะที่มันมีผลการดำเนินงานที่กำไรก้าวกระโดดอ่ะ
อืม ค่ะ
ก้าวกระโดดปีเนี้ยอย่างทุกปีโต สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พอปีโตโตเจ็ดสิบอย่างเงี้ยนะฮะนั่นแหละมันคือมันพี
ค่ะ ค่ะ
อย่าเอาเงินทั้งหมดไปซื้อหุ้นที่มันมีลักษณะแบบนี้นะฮะ
อืม
เพราะว่าสูงสุดก็สู่สามัญนะฮะ
เนาะสูงสุดก็ถึงจุดต่ำสุดได้นะคะ
อ่าจริงๆแล้วเวลาในในภาษาหุ้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปีนี้คุณโต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ค่ะ
ปีหน้าคุณห้ามโตน้อยกว่าเจ็ดสิบนะ
โอ้มันก็ตายพอดีแหละ
ถ้าคุณโตน้อยกว่าเจ็ดสิบคุณโตแค่ห้าสิบก็ถือว่าคุณไม่ดีนะ
อ๋อ
พอปีคุณโตสามสิบซึ่งมันก็โตโตมากกว่าคนอื่นนะฮะ
ต้องโต ค่ะ
ราคาหุ้นมันลงนะฮะมันคนภาษาหุ้นกับภาษาภาษา
ค่ะ เฉพาะด้าน
คนคุยกันเราคนภาษานะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือต้องค่อยๆโตสิบ ยี่สิบ ทุกปีสม่ำเสมอ
ใช่ใช่
สม่ำเสมอตรงนี้จะสร้างความมั่นคงได้
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องฮะมันต้องค่อยๆโตไปแบบอย่างอย่างหุ้นบางบางตัวเนี่ยเราสังเกตว่าเขาก็โกรธปีละสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไปเรื่อยๆของเขา
หรือหรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะสูงกว่าอุตสาหกรรมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นเขาก็ขึ้นไปบนบนฟ้าทะลุฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จำไว้ว่าปีไหนมันที่มันโตสี่สิบเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันเริ่มบอกเราแล้วว่ามันเป็นพีของมัน
อื
มันก็สูงสุดสู่สามัญอันนี้วิชาธรรมดานะครับ
ม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
วิชาธรรมะ
อืม
นะครับพุทธเจ้าสอนไว้นะฮะ
เราก็จะเริ่มต้อง ค่ะ ค่ะพี่ท่านั้นตอนนี้ตลาดเริ่มที่จะเริ่มปิดแล้วนะคะขอทองคำแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
ทองคำมาแรงช่วงนี้นะคะ
ทองคำนะฮะ
ค่ะ
ก็คงคงผมผมบอกแล้วว่านะฮะอ่า ในความเห็นผมนะฮะก็คือว่าผมคิดว่า
ค่ะ
คิว อี จะไม่มีนะฮะคราวนี้ทองคำนะฮะมันมันขึ้นมาตรงเนี้ยนะฮะ
ค่ะ หกศูนย์ห้าค่ะ
มันขึ้นมาใช่ใช่มัน break trend ที่ผมบอกว่าหกศูนย์แปดขึ้นไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มันยังเป็นเป็นเป็น uptrend มันยังขึ้นได้อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ระวังนิดละกันนะฮะจริงมันเป็น
อ่า
long ละ
ค่ะ
เป็น long จากผ่านที่หกศูนย์แปดมันก็เป็น long
ค่ะหกหนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วเนี่ย
เออหนึ่งหกศูนย์แปดเนี่ยเราก็คือมันเป็น long เราก็ต้องยอมรับว่าตรงนั้นมันเป็น
หนึ่งหกศูนย์แปด
long นะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราเล่นตามเทรนเนี่ยมันก็จะขึ้นไปที่แนวต้านของมันนะครับที่ที่เรียกว่า
ค่ะ
double top นะฮะ
ค่ะ
แถวแถวใกล้ใกล้สุดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งหกสองสามนะฮะ
หนึ่งหกสองสาม
หนึ่งหกสองสามเนี่ยก็จะเป็นเป็นสิ่งที่เราสังเกตแล้วหรือว่าหรือว่าเอาเอาที่สำคัญเลยก็หนึ่งหกสองสี่แถวเนี้ยมันก็ใกล้วันนี้ถ้าเราจะเห็นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าวันนี้มันวิ่งทะลุพวกนี้ขึ้นไปนะฮะผมดูนิดนึงมันขึ้นไปเคียนหกสองสองแล้วมันลงมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ยังขึ้นต่อนะถ้าถ้ามันจับจุดนี้แล้วมันก็ยังไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่า
ค่ะ
คิว อี มันไม่มีหรอก
ค่ะค่ะ
คุณคุณก็เฝ้าไปยังคืนนี้ยังถึงได้ถึงสี่ทุ่มใช่ไหม
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะจน
มันเหมือนก็แทงเนี่ย
<laughs>
เฮ้อถ้าถูกนะมันก็วิ่งแบบระเบิดเลยนะ
ค่ะ
นะครับผมผมไม่มีความเห็นถ้าเป็นผมผมทำไงผมก็เป็น
อ๋อ
long แต่ผมจะ long แค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
แล้วผมก็จะ stop loss แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ stop loss ทันมันคือคือการประกาศถ้าไม่มี คิว อี ผมคิดว่าทองคำมันคงไม่กระโดดลงนะ
ค่ะค่ะ
มันคงจะแบบลงแค่ยี่สิบเหรียญอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ไม่ได้ลงทีเดียวร้อยเหรียญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็น่าลุ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ฝั่งยุโรปก็แดงอยู่นะคะ เล็กน้อยนะคะ
อ่าแล้วก็จะเป็นหนึ่งหกสามสามเลยเราสังเกตตึงตึงหนึ่งหกสองสี่นะถ้าคืนนี้ไม่ผ่านเนี่ยก็ไม่มีอะ
ตลาด ค่ะ
คีอง คิว อี นะครับเพราะคิว
อ่า
อี ถ้ามาเนี่ยถ้าในความเชื่อแค่ความเชื่อของคนว่าถ้ามี คิว อี ทองจะขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้เป็นร้อยเหรียญนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วผมก็ไม่เชื่อว่ามันไม่มี inside นะฮะ
อืม
ผมคิดว่าคนอเมริกันบางคนเขาก็รู้แล้วว่ามีไม่มีนะฮะ
ค่ะ ก็ป้องกันตัวไว้ก่อนสำหรับสัปดาห์นี้คือในส่วน
คือมันยากมากเลยมันมันเป็นสองทางหมดเลยแต่ในหุ้นเนี่ยมันจะเป็นทางลงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หุ้นมันก็คงไม่เป็นไรถ้าถ้าประกาศออกมาว่าไม่มี
ค่ะ
คิว อี มันก็แค่เสียใจ
ค่ะ
เพราะมันไม่ได้กระทบมันมากนะฮะมันก็คงไม่รู้จะลงไปไหนอย่างมากก็หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ก็จุดยี่สิบจุดหุ้นเราก็อาจจะลงสองช่องนะครับส่วน
ค่ะ
future นะฮะ short long มาก็ได้เสียกันสิบจุดไม่ถึงกับฆ่าตายนะฮะ
ค่ะ <laughs>
เพราะนั้นใครจะ short จะ long ก็ตามสมควรแก่เหตุ
ค่ะค่ะ
นะครับผมว่าครึ่งๆนะฮะ
ค่ะ ครึ่งๆนะคะ
มีมีเคยเคย short สองสัญญาก็ short หนึ่งสัญญา ถ้าใคร short ถือมาต้นทุนสูงหน่อยแปดหนึ่งศูนย์นะฮะถึงตรงที่ผมพูดว่ามันเป็นจุดที่ถ้า
<laughs> ค่ะ
break trend line ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็ใครถือมาจากนั้นก็ถือต่อได้แต่ใครถือต่ำๆจะไม่ถือกลับบ้านนะฮะก็ปิดไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ง่ายๆไม่เห็นมีอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับถ้ามันลงตลาดหุ้นมันก็เป็น sideway down ลงมันไม่ถึงก็กระโดดลงโครมครามนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ได้ค่ะพี่ โอเคค่ะ
นิ่งๆ ครับครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ